กระบวยมาเอากระบวยมาเถอะเบ้าฮะเออลงมาเก็บก้อนก็ได้เอากระบวย
มาไปเอาเว้ย
ได้หน่อยหนึ่งเนาะนี่พอได้กินมาเนาะทุกคนวันนี้สิมาเอาแมงแคงเนาะค่อยเหนียวค่อยเหนียวค่อยเหนียวลงมาค่อยเหนียวลงมาตกแล้วตกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไปหมดแล้วไปหมดแล้วโอ้แมงแคงไปหมดแล้วเหนียวเลยเหนียวเลยเหนียวแห้งเหนียวแห้งได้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 อีกตัวหนึ่งนี่โอ้นี่ได้เอากระบวยไหมไปจนหมด
มาเก็บไหมได้สี่
สี่ตัวเนาะ
เด็ก
โอ้ทุกคน
เด็กโอ้
โอ้ยังจับอยู่ก่ออยู่ฮะเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาพุ่นยังสามสี่ตัวมันเทิงเนาะเนาะเนาะลงเลยนะเนาะลงเลยนะอ๋อไปใส่หมดแล้วบัดนี้ไปใส่หมดแล้วได้ตัวเดียวนะ
นี่บินหนี
มาลุ้นอยู่ต้นลำไยเนาะนี่กกลำไยเนี่ยยับมาไปปลายแน่แห้งๆเลยมาลุ้นมึงเนาะสิมีบ่อ๋อออกไปแล้วโอ้โหคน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 
เก็บไปหมด
โอ้บึงวังบึงวังเลยโอ้ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนคุณนะคุณนะโอ้
เลย
ทุกคนตกลงเต็มเต็มเต็มมอดเอาเอานั้นมาไว้เอาเอากระบวยมาเอากระบวยมาเอากระบวยมาเถอะเบ้าฮะ
เอาไปเก็บอ่ะ
เออลงมาเก็บก้อนก็ได้เอากระบวยมาเถอะเบ้าไว้โอ้เหนียวใช้มือมันเนาะทุกคน
ไปปัดตุ้ยแน่
เอากระบวยผู้หน้ามานะเบ้าเห็นแล้วเบ้าเห็นแล้วไว้
เอ๊ะไอ้เอากระบวยไปให้บ้าแล้วเออเออเออบื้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 อเลย
คนเนาะ
โจ้กินแล้ว
บิดมักละลายแมงแคงนี่นั่นตัวนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมดมดมดที่บินขึ้นแล้วจับเอาไว้ไปลองเก็บทุกคนอ้าวเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าวเอาว่าวเอาเดี๋ยวไปครับบินมาตกนี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นลิงแล้วนะเอากระบวยมาเลยจับกระบวยมาเลยจับกระบวยมันเหนียวสิตาได้ระวังได้เอามานี่ตัวหนึ่งแถวนี้ตัวหนึ่งทางหลังเอาแล้วนี่เนาะตัว
เขาเห็นบินวื้อวื้อลงเป็นพึ่งเลย
เอาใส่แล้วใส่ได้ได้ตัวหนึ่งยัน
ลงเป็นพึ่งเลยเหมือนเท้า
นี่
ลงเขาสัตว์ลงเป็นพึ่งวื้อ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 ลงมาเลยมาที่ป่า
เอามา มีตัวหนึ่ง
มดดำเย่เย่เอาขึ้นมา
นี่ นี่หนึ่ง แมงแคงแมงแคง นะทุกคนแมงแคง
มาเอาเว้ย
ได้หนึ่งเนาะนี่ พอได้กิน มากับเกิบอ่ะ นี่ มือมือนี่ ได้เนาะทุกคน ได้แล้วเนาะแมงแคงเฮานี่ทางหลังนี่ นี่ พาหลานมาจับเนาะ จับแมงแคง ไป ไปไว้บัดนี้
กินแซ่บๆได้
เฮ็ดเอาได้กิน หึ
เอ็ด
เฮ็ดเอาได้กิน
ทอด
ทอด
ตำแจ่ว ตำแจ่วมีมันกระต่ายก็ มันกระตำแจ่วก็มากิน
ไป ใช้เบิ่งดูแมงแคง เอ๊ะ โอ้น้ำเหี่ยหมดแล้วบัดนี้
เฮ้
สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บายไว้มดไอ้มดบายเบิ่ง
บาย
เออ
บาย
เออ